สวัสดีครับ วันนี้นะฮะกลางวันนี้ก็มากินข้าวที่ KFC นะฮะ KFC นะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ มากินข้าวแล้วก็อย่าลืม ทานข้าวเสร็จก็อย่าลืมทาน Boom vit C ของเรานะครับนะฮะ Boom vit C นะครับ ก็สั่งนี่ฮะ สั่งขนาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้ชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยมีนะฮะมีไก่มีนี่แล้วก็อันนี้ ทั้งหมด49 หยวนประมาณ50 หยวน5 25 250 บาทนะครับ250 บาทไม่รู้ราคาเมืองไทยกับราคาที่จีนอันไหนถูกกันนะฮะ รสชาติก็ ใช้ได้นะครับ ผมว่ารสชาติของ KFC ก็ เหมือนกับทุกๆร้านนะครับ ใช้ได้ วิตามินซีนี่เพิ่งบินมาจาก กรุงเทพเลยฮะถึงกวางเจา เพิ่งถึงเมื่อ2 วันที่แล้วนี่เองนะครับ ก็เลยเอามา รีวิวให้ดูหน่อยนึงนะครับ ดูนะครับ ไม่รู้ทำไมมันมองดูภาพแล้วมันไม่ชัดไม่เข้าใจ นะฮะ นี่ วิตามินซีเลยนะฮะ เห็นไหมครับนะฮะ แต่ละอันเลยก็ลองดูมุมไหนที่ดูชัดนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ดูว่า จะบุกตลาดจีนยังไงนะครับ อยู่ที่หัวหน้าทีมของผมหัวหน้าทีมผมก็คือ หัวหน้าทีมสูงสุดก็พี่เจนนี่นะพี่เจนนี่คนสวยของเรา รองลงมาก็คือดาด้าแล้วก็หัวหน้าหนุ่มรูปหล่อของเรานะฮะ อยู่ในขึ้นอยู่กับบอสออฟบอสจอยนะครับ เคยคุยกับบอสออฟแล้วนะฮะบอกว่าถ้าจะลุยตลาดจีนก็ ต้องเลือกสินค้าตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ผมทดลองมาก่อนนะผมทดลองดูนะฮะ ทดลองนำเข้ามาล็อตแรกดู ล็อตนี้ก็วิตามินซีทั้งหมด100 กระปุกนะฮะ100 กระปุกเพิ่งถึงจีนเมื่อวัน2 วันนี้เองนะครับ เมื่อเช้าทานข้าวเสร็จลองทานไปเม็ดหนึ่ง มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เกิดจากว่าวิตามินซีอันนี้มีสารอาหาร มากมายหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะฮะ เดี๋ยวจะลองทานไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะลองทานผมกะว่าจะทาน หลังอาหาร เช้าเย็นนะฮะลองทานดูสองครั้งแล้วก็ทานไปเรื่อยๆดู สักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็เป็นยังไงนะครับ เราอยู่ที่จีนจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าพูดเล่นนะฮะ สินค้าผมดูรีวิวให้ชัดๆหน่อยนึง นะครับ เดี๋ยวจะหาว่านั่น นะเอารีวิวสินค้าหน่อยนึง นะครับ ไม่ทราบเห็นชัดหรือเปล่านะฮะ นะครับ หลายๆตัวนะ โอเค ตอนนี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมขอทาน อาหารกลางวันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ